เย่เย่เย่สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปแรกนี้เอกจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่นี่ และสถานที่นั้นก็คืออุทยานธรรมเขานาในหลวงนั่นเอง ก่อนไปดูคลิป รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งที่ด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกหน่อยนะครับ อุทยานธรรมเขานาในหลวง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านเขานาใน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามประวัติของพื้นที่บริเวณเขานาใน คือมีกลุ่มชาวบ้านอพยพจากอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้ามาตั้งรกรากครั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบันกว่า สี่สิบหก ปี อุทยานเขานาในหลวง ถือเป็นสำนักสงฆ์โดยก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆ ล้วนสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาและเงินบริจาคของชาวบ้าน ภายใต้การนำของเจ้าอาวาส เริ่มต้นจากการก่อสร้างทางเข้าซุ้มประตูโบราณเก้ายอด จากนั้นช่วยกันสมทบทุนก่อสร้างเจดีย์ร้อยยอดพันองค์ เจดีย์ลอยฟ้าพุทธศิลาวดี เจดีย์ลอยฟ้าพุทธราชาวดีตามลำดับ บริเวณโดยรอบของอุทยานนะครับ มีความสงบ ร่มเย็น ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้และภูเขา และมาถึงไฮไลท์ของอุทยานแล้วนะครับ นั่นก็คือเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรมเป็นศิลาแลง สุดท้ายนี้เป็นธรรมเนียมของการเที่ยวนะครับ ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้เอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ